สวัสดีครับ ตรุษจีนผ่านไป <laughs> สวัสดีเศรษฐีพระเครื่องครับ นี่ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนี่เลยนะ โชคดีทุกท่าน เศรษฐีพระเครื่อง สวัสดีกับเช้าวันพุธนะครับวันพุธที่18เดือนกุมภาพันธ์นะครับ2569เดือนนี้มี28วันนะเดือนนี้มี28วัน ก็สวัสดีทุกท่านครับยามเช้าครับ8โมงเช้าเจอกันเศรษฐีพระเครื่องครับผมเบอร์ดูช่องทางการติดต่อข้างล่างครับ วันนี้ผมมีหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน นี่ นำมาแบ่งปันนำมาให้ชมกันเผื่อชื่นชอบนะครับนี่ เป็นพระเก่าๆพระบ้านๆนะครับ จาก คุณลุง บ้านเก่าเสาโยนะ นี่บ้านเก่าอยุธยา นี่เลยนะครับจากเศรษฐีเก่าครับ นี่ได้มีโอกาสนำมามีคนถามหากันเยอะครับ นี่จากเศรษฐีเก่าอยุธยานะคนมีตังเก่า คุณนางเก่าอยุธยาก็เดี๋ยวมาดูกันเนื้อหานะครับชื่นชอบให้แบ่งปัน ไม่ชื่นชอบให้ปล่อยผ่านได้เลยนะครับนี่ถ้าถูกใจกดไลค์นี่ถ้าชอบใจให้กดแชร์นะครับผมถ้าประทับใจให้กดติดตามนะครับจะได้ดูทุกๆวันนะครับผม จะได้มีเนื้อหาจะได้ดู พระกันนะครับเผื่อชื่นชอบก็แบ่งปันกันติดตามรายการติดตามหมายเลขนะครับทุกรายการนะครับทุกรายการนะครับผมแบ่งปัน นะครับผมแบ่งปันชื่นชอบให้แบ่งปันเลยเศรษฐีพระเครื่องในราคา350 บาทนะครับส่วนหลวงพ่อเงินเนี่ยผมมีกรอบใส่ให้นะครับหลวงพ่อเงินนี่ผมมีกรอบใส่ให้ เดี๋ยวก็ลองดูกัน ติดตามรายการติดตามหมายเลขครับผมกับเช้าวันพุธที่18นะครับเดือนกุมภาพันธ์2569เศรษฐีพระเครื่องมาดูเลยไม่ให้เสียเวลา ไม่เสียเวลานะ รายการที่1ครับ นี่เบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับ เป็น รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานดูครับเนื้อหาโลหะ สุดจริงครับ นี่เหลืองอมเขียวอมแดงนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะนี่อันนี้คือพิมพ์นิยมตัดช่อเห็นไหมครับจะหล่อแบบตัดช่อนะครับ ดูเนื้อหาดูพิมพ์ทรงครับดูตามทรงตามซอกนะครับ ดูครับสวยงามชัดเจนเก่าสุดนะครับผมวรรณโลหะนี่เลยนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนี่ ด้านเมตตามหานิยมนี่บอกเลยว่าสุดครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ดูครับเนื้อหานะครับฉ่ำเลย เหลืองอมเขียวอมแดงนะครับตาเป็นไข่ผ่าครึ่ง นี่เลยนะครับเป็นไข่ผ่าครึ่ง นี่ ตาสูงตาต่ำนะครับสวยงามชัดเจนรู้สึกจะมีฟันด้วยเห็นไหมครับมีฟันข้างหน้านะครับ นี่เลยวันนั้นโลหะสวยจริงครับรายการที่1ครับพิมพ์นิยมนะครับตัดช่อ ดูกันไปเลย รายการที่2ครับ หลวงพ่อเงินนี้มีกรอบใส่ให้นะครับแบ่งปัน350 บาทนี่เลยนะครับดูครับ ดูที่วันหน้าโลหะนะครับเหลืองอมเขียวอมแดงนะครับนี่เก่าชัดเจนนะครับ <coughs> นี่เลย จมูกตาสวยงามชัดเจนเนื้อหาโลหะครับ เก่าเป็นธรรมชาติใบหูใหญ่ๆนี่เลยนะครับด้านหลังนี่เลยเนี่ย ศีรษะท่านนะครับเหมือนบาดคว่ำวันนะดูที่วันนะโลหะนะครับพระหล่อนะครับ ดูที่วันนะโลหะนะครับว่าเก่าไหมนะครับสวยงามชัดเจนไหมนะครับนี่เลย สวยงามสุดๆครับรายการที่2ครับ มีกรอบใส่ให้นะครับ350 บาทสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อนะรูปหล่อ รายการที่3ครับ นี่เลยนะครับสวยงามชัดเจนครับเห็นไหมดูตาเป็นไข่ปลาครึ่งสูงต่ำนะครับ นี่ วรรณโลหะครับสุด ช่ำ เหลืองอมเขียวอมแดงดูนะครับสนิมคงสนิมเขียวตามทรงตามซอกนะครับ นี่เลยสวยงามชัดเจนครับ นี่ชอบ รายการที่3ครับ ดูที่วรรณโลหะนะครับว่าเก่าถึงยุคไหมนะครับนี่พิมพ์ทรงนะครับชัดเจน ตัดช่อครับพิมพ์นิยมรายการที่3ครับ รายการที่4ครับ พิมพ์นิยมนะครับตัดช่อนะครับสวยงามชัดเจน ดูวรรณโลหะครับช่ำเหลืองอมเขียวอมแดงนี่มีฟันด้วยนะครับ ดูหน้าดูตานะครับดูพิมพ์ทรงดูจีวรดูสังกติดูวรรณโลหะครับ เหลืองอมเขียวอมแดงนี่เลยนะครับนี่คือพิมพ์นิยมนะครับ นี่เลยเก่าถึงยุคครับเก่าถึงยุคครับ นี่พระชุดนี้เป็นพระบ้านเก่านะครับบ้านเก่าขุนนางเก่าเศรษฐีเก่าอยุธยาครับ นี่ได้มีโอกาสได้ไปนำมาแบ่งปันนะครับผมนี่เลย รายการที่4ครับพิมพ์นิยมนะครับสวยงามชัดเจนครับ รายการที่5ครับ นี่ พิมพ์นิยมครับ นี่เลยสวยงามชัดเจนตาสูงตาต่ำเห็นไหมครับตาเป็นไข่ผ่าครึ่งจมูกเป็นชมพู่ใบหูใหญ่ๆนี่เลยนะครับเนื้อหาโลหะเหลืองอมเขียวอมแดงนะครับบ่งบอกถึงความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับว่าพระนี้ได้อายุอานามนะครับตัดช่อเห็นไหมครับ ตัดช่อนะครับมีตะไบหยาบๆ รายการที่5ครับ รายการที่6ครับ นี่ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่เนื้อหานะครับดูวรรณะโลหะเหลืองอมเขียวอมแดงนะครับสวยงามชัดเจนนะครับสวยงามชัดเจน นี่เลยนะครับสุดๆดูดิเหลืองอมเขียวอมแดงวรรณะโลหะอย่างนี้นะครับทองเหลืองนะครับได้อย่างนี้นี่ถือว่าสุดครับ นี่สุดครับความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับกับราคาจับต้องกันเผยแพร่กันในราคา350 บาทหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยรูปหล่อเนี่ยผมมีกรอบใส่ให้นะครับมีพิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตานะครับนี่เลย นี่มีกรอบก็คือมีกรอบนะครับ นี่เลย รายการที่6ครับสวยๆอย่างนี้นะครับพิมพ์นิยมตามภาพเลยตามภาพเลยนะครับพิมพ์นิยมรายการที่6ครับ รายการที่7ครับ พิมพ์นิยมนะครับดูนะครับ นี่ตัดช่อครับ ดูวรรณะโลหะครับเหลืองอมเขียวอมแดงเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ได้อายุอานามเป็นพระบ้านๆนะครับพระบ้านเก่าขุนนางเก่าอยุธยานะครับ นี่ได้นำมาเผยแพร่นะครับมีคนถามหากันเยอะนะครับเยอะมากเลยนะครับมีอีกไหมมีอีกไหมนี่จัดไป นี่เลยนะครับนี่ รายการที่7ครับพิมพ์นิยมนะครับเนื้อหาอย่างนี้ รายการที่8ครับนี่พิมพ์นิยมนะครับเนื้อหานี่สุดๆเลยดูนะครับความเก่าความเป็นธรรมชาตินี่ใบหูพิมพ์ทรงนะครับหน้าตานี่เลยนะครับปากจมูกเห็นไหมครับ ดูครับวรรณะโลหะนี่สนิมคงสนิมเขียวนะครับเนื้อหาอย่างนี้สุดครับ สุดครับชื่นชอบให้จัดไปได้เลยนะครับชื่นชอบให้จัดไปได้เลย นี่เลยนะครับ รายการที่9ครับไปรายการที่8ครับรายการที่8นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับตามภาพนะครับติดตามรายการนี่ครับมีโอนมีเก็บปลายทางนะครับทุกรายการเผยแพร่แบ่งปันกันในราคา350 บาทหลวงพ่อเงินรูปหล่อนี่ครับแล้วก็พิมพ์ขี้ตาเนี่ย มีกรอบใส่ให้นะครับนี่เลยนะครับมีกรอบใส่ให้ด้วยรายการที่8ครับ รายการที่9ครับ ดูครับดูความฉ่ำของโลหะดูเนื้อหาดูซอกนะครับลึก จีวรดูสนิมเขียวครับนี่วันหน้าโลหะนะครับจากทองเหลืองเนี่ยเป็นเหลืองเป็นแดงเป็นเขียวอย่างนี้นี่สุดครับสุดครับ นี่ สวยงามชัดเจนนะครับ นี่เลย เมตตามหานิยมนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับนี่เลยเป็นพิมพ์นิยม รายการที่9ครับ ดูความสวยดูที่เนื้อหานะครับผมพระหล่อนะครับพระหล่อรายการที่10ครับ ฉ่ำเลยไหมครับเนื้อหาโลหะนะครับได้ธรรมชาตินะครับถึงยุคเลยเหลืองอมเขียวอมแดงนะครับเนื้อหา วรรณะโลหะนี่สวยสุดๆเลย นี่เลยนะครับดูดิครับ ตามทรงตามซอกดูสนิมคงสนิมเขียวนะครับ นี่บ่งบอกถึงความเก่าความเป็นธรรมชาติเนื้อหาเหลืองเขียวแดงอย่างนี้สุดครับสุดครับนี่คือวรรณะโลหะของทองเหลืองนะ ทองเหลืองเป็นหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยม <coughs> รายการที่10ครับนี่เลย รายการที่11ครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับวรรณะโลหะนะครับลูกตรงลูกตานะครับปากจมูกเห็นไหมครับ นี่เลย สุดๆครับสนิมคงสนิมเขียวจีวรนะครับนิ้วมือนะครับนี่เลย สุดๆครับ ผมชอบครับโลหะเก่านะครับ โลหะเก่าพระเก่าและพระเก่านี่ก็สุดแล้วครับนี่อย่างนี้นะครับ รายการที่11ครับปิดตามรายการไปเลยนะครับราคาเบาๆจับต้องกันเป็นการเผยแพร่นะครับเป็นพระบ้านๆนะครับพระขุนนางเก่าบ้านขุนนางเก่าบ้านเศรษฐีเก่าอยุธยาครับ นี่พิมพ์นิยมครับรายการที่12ครับดูเนื้อหาวรรณะโลหะครับเหลืองอมเขียวอมแดงตามซอกนะครับดูนะครับสนิมคงสนิมเขียว เนื้อหาอย่างนี้นะครับนี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะนี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นหล่อโบราณทองเหลืองนะครับได้อย่างนี้นี่สุดนะครับ นี่ได้อย่างนี้นี่สุดนะครับ นี่เลยนะครับวรรณะโลหะอย่างนี้นะครับดูจ๋าเลยสวยมากๆนะครับเก่าสุดๆนี่ครับและพิมพ์ทรงสวยงามมาตรฐานนะครับ เป็นพิมพ์นิยมครับตัดช่อรายการที่12ครับ12รายการที่13ครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยม ดูเนื้อหาโลหะครับเหลืองอมเขียวอมแดงดูตามซอกอะไรที่ลึกๆนะครับสนิมเขียวจะกินสวยงามชัดเจนนะครับไปเกาะไปปกคลุมนะครับ แล้ววรรณะโลหะนี่เหลืองอมเขียวอมแดงนะครับพิมพ์ทรงตาเป็นไข่ผ่าครึ่งจมูกเป็นชมพู่ปากยิ้มรับทรัพย์นี่เลยนะครับ นี่ตัดช่อนะครับพิมพ์นิยมต้องตัดช่อนะครับ นี่เลยนะครับเนื้อหาสุดๆอย่างนี้ สวยจริงครับ รายการที่14ครับ13ครับรายการที่13ติดตามรายการนะครับติดตามรายการ <coughs> สวัสดีครับ รายการที่14ครับ ยามเช้าครับผมมีไลฟ์แบ่งปันนำพระมาให้ชมกัน8โมงเช้านะครับนี่กับเศรษฐีเครื่องนะครับเศรษฐีเครื่อง ได้พระดีๆเนื้อหาดีๆนะครับความเก่าเป็นธรรมชาติพิมพ์ทรงมาตรฐานสากล วรรณะโลหะสุดๆอย่างนี้นะครับสวยครับชัดเจนและที่สำคัญราคาแบ่งปันเบาๆนะครับ นี่เลย รายการที่14ครับ สวยสุดเนาะวรรณะโลหะโลหะ การหล่อนะครับสนิมเขียว อมเขียวอมเหลืองอมแดงอย่างนี้นะครับซอกซอกซอกเนี่ยมีสนิมคุงสนิมเขียวกินโอ้สวยครับ รายการที่14ครับ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม ช่องทางการติดต่อก็นี่เลยนะครับเศรษฐีพระเครื่องนะครับ นี่สวยงามชัดเจนครับ ชอบมากครับสวยครับ ขอบคุณมากๆครับ ท่านที่เช่าหาผมไปนะประทับใจทุกคนเลยนะครับ พระดีที่มาดีครับ นี่บ้านเก่านะครับขุนนางเก่าเศรษฐีเก่าอยุธยานะครับได้นำออกมาเผยแพร่ให้ชมกันอีกนะครับถามหากันเยอะมาก นี่ทุกรายการนะครับ350 บาทนะครับผมนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยจะมีกรอบใส่ให้นะครับ มาต่อครับผมได้แล้วเนาะแคปไปเลยเพิ่มลงเพิ่มลายเพิ่ม ID นะครับทุกอย่าง บาร์โค้ดสแกนได้นี่ รายการที่15ครับ นี่เป็นพิมพ์กีตาร์ นี่สวยงามชัดเจนเลยดูนะครับวรรณะโลหะสุดครับเก่าเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อหานี่พิมพ์ขี้ตานะครับนี่ขี้ตาก็จะอยู่ตรงนี้นะจริงเป็นเนื้อเกินเนี่ยเขาเลยเรียกขี้ตานะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเบ้าทุบหล่อแบบทุบนะครับนี่หล่อแบบยอดนะยอดแล้วก็ทุบอัดเข้าไปนะครับนี่เลยนะครับ เบ้าทุบจะไม่เหมือนกันนะพิมพ์นิยมเนี่ยจะหล่อแบบตัดช่อนะหล่อแบบเป็นช่อแล้วก็มาตัดนะครับ นี่ดูวรรณะโลหะครับถึงยุคครับนี่เลยนะครับเหลืองอมเขียวอมแดงอย่างนี้นะครับนี่คือพิมพ์ขี้ตานี่ครับพิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์ขี้ตา เมตตามหานิยมนี่สุดๆครับ รายการที่15ครับพิมพ์ขี้ตา <coughs> รายการที่16ครับ พิมพ์ขี้ตานะครับนี่เลยนะครับขี้ตาสวยงามชัดเจนนะครับ นี่พิมพ์ขี้ตาดูเนื้อหาวันละโลหะนะครับสุดๆเหลืองอมเขียวอมแดงอย่างนี้เลยนะครับสุดๆเก่ามากนะครับนี่หล่อแบบทุบครับเบ้าทุบนะครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ รายการที่16ครับ พิมพ์กีตานะครับ รายการที่17ครับพิมพ์กีตานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม นี่เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับพระบ้านๆเนื้อหาดีๆนะครับ นี่วันละโลหะความเป็นธรรมชาตินะครับผมเหลืองอมเขียวอมแดงบ่งบอกถึงความเก่านะครับบ่งบอกถึงความเก่าทองเหลืองเนี่ยเป็นอย่างนี้ได้ในสุดๆนะครับเหลืองอมเขียวอมแดงนี่เบ้าทุบนะครับนี่คือพิมพ์กีตา นี่เลยนะครับ นี่สุดๆเลยพิมพ์กีตานะครับ สวยงามชัดเจนครับ เมตตามหานิยมนะหลวงพ่อเงินนี่เลยนะครับ รายการที่17ครับครอบจักรวาลนะครับครอบจักรวาลเลยนะครับได้หมดอธิษฐานนะครับอธิษฐานขอท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงานนะครับความสำเร็จความก้าวหน้านะครับ โชคลาภหรือว่าค้าขายนะครับนี่ค้าขายนี่สุดเลยนะครับสุดเลย สุดๆรายการที่17และรายการที่18ครับ นี่เลยนะครับสุดๆเลย ดูเนื้อหาครับ กีตานะครับปีกีตา นี่วรรณโลหะครับ เหลืองอมเขียวอมแดงนะครับสุดๆ สุดๆเลย นี่ยอดนะครับเป็นเบ้าทุบนะครับนี่คือพิมพ์กีตานะครับพิมพ์กีตา รายการที่18ครับ19ครับนี่พิมพ์กีตานะครับพิมพ์กีตา19ครับพิมพ์กีตาครับ กล้องเป็นอะไรไม่รู้นะวันนี้มันเหมือนจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะ โทรศัพท์เก่าแล้วมั้งครับพิมพ์กีตาครับนี่เบ้าทุบนะครับพิมพ์กีตา รายการที่19และ20ครับพิมพ์กีตานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรูปหล่อลอยองค์นะครับนี่เนื้อหาเก่าๆวรรณโลหะเหลืองอมเขียวอมแดงมีสนิมเขียวขึ้นกินบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับหลวงพ่อเงินนี่100 กว่าปีนะ100 กว่าปีนะครับนี่เป็นเบ้าทุบนะครับแล้วก็เก็บตะไบ นี่เลยนะครับสวยงามชัดเจนดูนะครับล่องเนื้อหาจีวรเรือแดงอมเขียวอมเหลืองอย่างนี้นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่20ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรูปหล่อลอยองค์นะครับพิมพ์คีตารายการที่20ครับ รายการที่21ครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่เลยนะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะ นี่เลยเขาจะมาแล้วเขาจะหล่อแบบยาวๆแล้วหูเนี่ยเขาจะบิดโค้งเข้ามาแล้วก็เชื่อมเห็นไหมครับนี่เลยนะครับดูนะครับเนื้อหาวันหน้าโลหะ นี่แดงอมเหลืองอมเขียวอย่างนี้นี่สุดครับนี่ พิมพ์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่นี่เลยจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน รายการที่21ครับ22ครับเป็นจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่เลย ดูความแห้งดูความเก่านะครับดูวันละโลหะเหลืองอมเขียวอมแดงนะครับนี่ อันนี้จะเหยาะเขาจะหล่อเนี่ยเขาจะยื่นมาแล้วเขาจะบิดนะครับบิดเข้ามาแล้วก็เชื่อมนะครับเป็นหูปิงอย่างนี้เลยนะครับ นี่ รายการที่22ครับ23ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่เลยนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่นะครับ นี่พุทธคุณไม่ได้ยินหย่อนครับนี่ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ต้องยกให้ท่านเลยนะครับนี่ ครอบจักรวาลครับหลวงพ่อเงินนะกิตติศักดิ์ใครก็ได้ยินนะชื่อเสียงของท่านนะครับขอให้มึงมีเงินเหมือนชื่อกูนี่เลยนะครับ นี่อธิษฐานขอพรท่านนะครับ350 บาทครับปิดได้เลยปิดได้เลยนะครับ <coughs> รายการที่23ครับ ช่องทางการติดต่อครับข้างล่างนะครับนี่เลยเศรษฐีพระเครื่องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยสแกนบาร์โค้ดนะครับเพิ่มลงเพิ่มลายดูภาพเพิ่มเติมส่งชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทร มีโอนมีเก็บปลายทางครับ โอ้ยเช้าๆนี่ง่วงนอนเลย <laughs> ต้องกินกาแฟ ดำนะปิดรายการไหนก็ปิดเลยพี่ได้เลยเลือกได้เลยนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับช้าอดหมดพระชุดนี้ถามหากันเยอะมากเลยนะ พระบ้านๆนะครับนี่พระบ้านขุนนางเก่าเศรษฐีเก่าอยุธยานะนี่เลยนะครับ นี่ได้ของดีนะครับได้ของดีราคาเบาจับต้องกันมาหมดแล้วนะครับหลวงพ่อเงินคราวนี้มาชมเหรียญกันชมเหรียญกัน นี่รายการที่24ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โลนี่เลยนะครับ นี่อันนี้ก็แบ่งปันนะครับ350 บาทชื่นชอบให้จัดไป ดูนะครับเส้นสายกระแสลงกระแสเหรียญ นี่เลยนะครับ วัดป่าถ้ำขามครับ <coughs> รายการที่24ครับ นี่เหรียญพระอาจารย์ฟันนะครับเป็นทองแดงกระไหลทองครับนี่สวยๆอย่างนี้ เหรียญที่25 25เป็นเนื้อปากก้านะครับเป็นเหรียญ พระอาจารย์ฟันนะครับเนื้อปากก้านี่เลยนะครับ ลูกตากลุ่มบล็อกเลยนะครับ รุ่นแรกนะครับวัดป่าถ้ำขามออกมา2ตัวเป็นเนื้อปากก้าครับ รายการที่25ครับ26ครับ นี่เป็นเหรียญพระอาจารย์แดงนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบนอิฐดูที่หูครับเห็นไหมครับ ที่หูเนี่ยจะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นของ นี่ของเลียนแบบนี้เขาว่าถอดไม่ติดนะที่หูนะครับก็ลองดูครับชื่นชอบก็แบ่งปันไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับที่หู จะมีเส้นวิ่งขึ้นเห็นไหมครับ รายการที่26ครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบนอิฐครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ตรงด้านนี้จะมีนูนขึ้นนูนขึ้นเห็นไหมครับตรงสันเหรียญนี่เลยนะครับนี่นูนขึ้นนูนขึ้นนะครับ นี่เลย รายการที่26ครับ27ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญขอบสตางค์เหรียญรอบสตางค์นะครับขอบเป็นขอบสตางค์นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับนี่ขอบสตางค์ นี่เลยนะครับ นี่เป็นขอบสตางค์นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะครับนี่ขอบสตางค์ นะครับ นี่ด้านหน้านะครับนี่หูเชื่อมนะครับหูเชื่อม รายการที่27ครับ รายการที่28ครับนี่เป็นเหรียญพุทธโสธรเหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460นะครับนี่เลยนะครับ เนื้อหาเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับปี2460นะครับ รายการที่28ครับ29ครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่รุ่นแรกปี01นะครับนี่เลย2510นะครับ350 บาทครับ ปิดได้เลยมีโอนมีปลายทางนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับนี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะ นี่เลยปี2510นะครับ รายการที่29ครับ30เป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ เหรียญรูปไข่พัดยศรูปไข่นะดูกระแสลงกระสีเหรียญนะครับดูตัวหนังสือดูหูเจาะครับไม่มีการถอดนะครับไม่มีการถอด สวยงามชัดเจนครับ รายการที่30ครับ31ครับ เป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนี่เลยนะครับสวยงามชัดเจน <coughs> หลวงปู่โต๊ะครับ เหรียญพัดยศนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ รายการที่31ครับทุกรายการ350ครับปิดได้เลยปิดก่อนปิดได้ก่อนไปเลยนะครับ นี่เลือกเอาเลยนะครับเอาให้ชอบนะครับนี่ที่มาดีครับเป็นพระส่วนมากจะเป็นพระบ้านๆนะครับบ้านเก่าเสยโยนะครับบ้านคุณนางเก่าเศรษฐีเก่า <coughs> เนื้อหาสวยๆครับผม นี่ หนึ่งเหรียญครับสุดยอดเหรียญอยุธยาต้องเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับ2469นะครับเหรียญ พ่อกั่นวัดพญาตอยุธยานะครับนี่ขอเบ็ดนะครับขอเบ็ด ด้านหลังขอเบ็ดดูตรงนี้เห็นไหมครับมีตะขอตรงนี้นี่เลยนะครับ นี่ รายการที่32ครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ33ครับเป็นพระกริ่งนะครับนี่ กิ่งดังเลยนะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมครับ นี่วัดละหารไร่นะครับนี่ดูดิเนื้อเป็นพายลุงอย่างนี้เลยนะครับเป็นพระกริ่งนะครับ หลวงปู่ทิมปี2518ครับกิ่งชินบัญชรนะสุดๆเลยนะครับผม นี่เลยนะครับมีโค้ดเห็นไหมครับโค้ดตัวนะตูดเงินนี่ต่อโค้ดศาลานะครับเป็นตูดเงินต่อโค้ดศาลา นี่เลยนะครับเป็นพระกิ่งกริ่งดังกังวานสวยงามชัดเจนครับนี่ โค้ดตรงนี้ก็โค้ดนะต่อลงไปเห็นไหมครับ ดูเนื้อหาวันนะโลหะครับสวยครับรายการที่33ครับ รายการที่34ครับเป็นพระกริ่งอีกหนึ่งองค์ครับหลวงปู่โต๊ะองค์นี้ออกพายลุงเลยนะครับสุดๆเลยนะครับนี่ ดูนิ้วไม้นิ้วมือนะครับกิ่งดัง เนี่ย เป็นพระกริ่งชินบัญชรปี2518หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนื้อหาออกพายลุงอย่างนี้นะครับนี่เลยนะครับสุดๆนี่ด้านหลังมีต่อโค้ดครับนี่เลยนะครับนี่โค้ดตัวนะนะครับเห็นไหมครับชัดเจนเลย แล้วเนื้อหานี่เป็นพายลุงอย่างนี้เลยนะครับใต้ฐานนะครับใต้ฐานต่อโค้ดศาลาตูดเงินนะครับตูดนี่เป็นเงินนะครับแล้วก็ต่อโค้ดศาลา นี่เลยอ่ะจีนชอบไม่จัดไปครับทุกรายการ350บาทนะครับทุกรายการ350บาทหลวงพ่อเงินเป็นรูปหล่อมีกรอบใส่ให้ครับนอกนั้นไม่มีนะครับนอกนั้นไม่มีเข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันรายการที่34ครับกิ่งหลวงทิมครับวัดละหารไร่ นะครับตูดต่อโค้ดตูดศาลาแล้วก็เป็นตูดเงิน มีโค้ดด้านหลังนี่เป็นโค้ดนะนะครับชัดเจนเนื้อพายลุง รายการที่34ครับ โอเค ครบครับ นี่วันนี้มี 34 รายการนะครับ แบ่งปันกันกับเศรษฐีพระเครื่องนะครับผมนี่เลยนะครับ แคปไปเลยครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับนี่มีโอนมีเก็บปลายทางนะครับผม นี่สแกนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้วันพุธที่ 18 นะครับ วันพุธที่ 18 ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ปิดได้เลย